สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับพ่อค้าปาท่องโก๋ในช่องอาทิตย์ CHANNEL เนาะ นี่ก็จะมาตอบคำถามท่านผู้ชมหนึ่งข้อนะครับเนาะที่ถามกันเข้ามาบ่อยจังเลยนะครับ เรื่องไอ้ แป้งปาท่องโก๋เนาะไอ้ ใช้เครื่องนวดได้ไหมนะครับเดี๋ยวค่อยมาตอบกันนะครับ ครับ
ไปดูพ่อค้าเทแป้ง ทำของไปด้วยตอบ ท่านผู้ชมไปด้วยนะ
นี่นะครับแป้งของพ่อค้า
สีกระดานนี่ขาวผ่อง เป็นยองใยเลย
ครับ ที่หลักๆที่มาตอบอย่างนี้นะครับก็อยากจะให้มาดูการทำปาท่องโก๋เนาะ
จะได้เพลินไปด้วยนะ
คนที่ขยันดู คนที่ศึกษา เยอะๆนะครับเขาก็จะเก่ง คนที่ไม่ขยันดู ข้ามโน่นข้ามนี่ก็ไม่เก่งนะครับเนาะ <laughs> ประมาณนั้น
ไม่เสมอไปนะ มีพรแสวงกับพรสวรรค์ บางคนมีพรสวรรค์เนาะ ดูแป๊บเดียวก็ทำได้ พรแสวงก็ต้องดูเยอะๆหน่อย โปะแป้งเข้าไป จะได้ไม่ต้องติดมือ อันนี้ทอดให้ลูกค้าส่งเลยไหม หรือว่าทอดหน้าร้าน
ยัง
ทอดหน้าร้านใช่ไหม
หน้าร้าน
ค่ะ
ยึดไว้ก่อน
ต่อนะคะ เมื่อกี้แม่ค้าเดินไปขายน้ำเต้าหู้เนาะ
อ้าว มาต่อกันเลยเลยไม่เห็นขั้นตอนการดึงกับการสับนะครับ
โอเค
ท่านผู้ชม มีเยอะแยะนะครับคลิปการตัดปาท่องโก๋เนาะ อ้าวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเรื่องที่จะมาตอบนะครับ ว่า แป้งปาท่องโก๋ ใช้ เครื่องนวดแป้งได้ไหมเนาะพ่อค้าจะตอบตรงนี้เลยสำหรับสูตรของพ่อค้าเนาะ ไอ้พ่อค้าไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่ามันจะติดนะครับเนาะ ถ้าเห็นคลิปพ่อค้านวดแป้งเนาะกะละมังเนาะมันก็จะติดอย่างนั้นนะฮะติดเพราะว่าสูตรของพ่อค้าไม่ได้ใส่น้ำมันพืชไม่ได้ใส่เนยอะไรนะครับมันไม่ได้ใส่เนยเหมือน แป้งขนมปังเนาะที่เขาใช้เครื่องนวดเนาะที่เครื่องตีกระลึมกระลึงกระลึงกระลึงอย่างนั้นนะฮะอย่างนั้นมันก็ไม่ติดนะฮะแต่แป้งปาท่องโก๋ลองดูเลยครับ
ติดหนึบหนับแน่เลย
ติดหนึบหนับหมดนะฮะผมมันก็ไม่แนะนำให้ใช้ครับแล้วก็อีกอย่าง ถ้าหากว่าใช้ได้อย่างเงี้ยใส่น้ำมันใส่อะไรลงไปถ้าใช้ได้อย่างเงี้ย มันก็จะเหนียวเกินนะฮะท่านผู้ชมแป้งปาท่องโก๋ไม่จำเป็นต้องนวดให้มัน นวดนานนะครับเนาะไม่จำเป็นต้องนวดนานนวดพอให้มันเข้ากันถ้านวดนานเกิน แป้งก็จะเหนียวทอดออกมาก็จะเหนียวก็ว่า ปลาเหนียวนะครับเนาะก็เป็นอย่างนั้น มันแค่ใช้เวลานวดแค่แป๊บเดียวนะครับ
แล้ว ถ้าเป็นคลิปอื่นที่ว่าที่เป็นของร้านคนอื่นอย่างเงี้ย เหมือนเคยเห็นว่าเขาใช้เครื่องด้วยนี่พ่อค้า
อืม
ของเขาไม่รู้ว่าสูตรยังไงเนาะ
งั้นจะแล้วแต่ของเขานะครับสูตรของเขาแต่ถ้าจะทำเหมือนสูตรของพ่อค้าเนี่ยพ่อค้าไม่แนะนำนะครับเนาะ
ใช่
ใช่
แบบถ้าเกิดมัน
แต่ถ้าจะนวดจะใช้เครื่องนวดก็ต้องลองไปศึกษา
เยอะ ใช่
สูตรอื่นดูครับสูตรที่เขานวดนะครับ
ใช่แล้วก็ไอ เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราแบบอยากใช้เครื่องนวดแต่เพราะว่าเราต้องทำแป้งเยอะอย่างเงี้ย แต่สูตรพ่อค้าเขาพ่อค้าบอกว่าไม่แนะนำก็เราก็แบ่งนวดทีละหน่อยก็ได้เนาะพ่อค้าเนาะทีละ2 โล3 โลอย่างงี้
ก็
ให้ตามนั้นแบบเหมือนถ้าเรามีแบบว่า แบบเราขายดีเราอยากจะนวดสัก10 โลอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบ่งนวดทีละ3 โล3 โล3 โลให้มันครบ10 โลไปก็ได้นะคะ
<laughs>
เพราะว่าพ่อค้าก็ อย่างที่พ่อค้าบอกพ่อค้าไม่แนะนำให้ใช้เครื่องนวดเนาะ
ใช่
ดูพ่อค้าทอดปาท่องโก๋ต่อ แล้วยังไงต่อพ่อค้า
ก็มีประมาณนี้นะฮะให้ สูตรของพ่อค้านะพ่อค้าจะไม่แนะนำให้ใช้เครื่องนวดเนาะ ใช้มือนวดนะครับ
หรือว่าถ้าท่านผู้ชมไม่แน่ใจ
มัน
อยากจะลองก็ได้
อยากจะลองก็ได้นะครับ
อยากจะลองก็ได้แต่
ของทุกอย่างมันต้องลอง
ใช่
นะ เผื่อมันได้ขึ้นมาก็มา
แนะนำพ่อค้าคือ
แนะนำพ่อค้าด้วยนะครับพ่อค้าจะได้ซื้อนะครับเครื่องนวด
<chuckles>
มาทางนี้เลยก็ได้นะครับดูปลา อย่าง ลองดูไม่เสียหายนะครับท่านผู้ชม ถ้าอยากจะลองก็ลองได้นะครับใช้เครื่องนวด เผื่อมันได้นะครับเผื่อมันได้ก็ มาเม้นบอกพ่อค้าด้วยนะครับพ่อค้าจะได้ซื้อเครื่องนวด นะ พ่อค้าก็ใช้มือนวดมา10 กว่าปีแล้วนะครับ10 โล15 โลพ่อค้าก็นวดครั้งเดียวเลยนะครับ มังเดียวเลย
เอาแบบกะละมังใหญ่ๆเนี่ยค่ะเลยนะคะถ้าเกิดแบบนวดเยอะ
นะฮะ
โอ้แต่สมัยนี้ยากหน่อยเนาะพ่อค้าเนาะ
<laughs>
เศรษฐกิจย่ำแย่จังเลยค่ะท่านผู้ชม
ใช่
นี่โชคดีนะคะ ช่วงนี้ที่ว่ามีท่านผู้ชมที่ติดตามใน YouTube มาช่วยอุดหนุนหน้าร้านบ้าง แม่ค้ากับพ่อค้าก็เริ่มถอดใจบ้างแล้วนะ
ใช่
เพราะว่ามันเงียบเกิน อันนี้ก็อาศัยว่าลูกค้าประจำทั้งนั้น ลูกค้าส่ง 3-4 เจ้าเนาะ แล้วก็ลูกค้าหน้าร้าน ลูกค้าเป็น ลูกค้าประจำที่มาซื้อประจำที่กินตลอด แล้วก็อาศัยที่ว่าฟุกๆ ถ้าเกิดมีออเดอร์มาสั่ง น้ำเต้าหู้ 20-30 ถุง หรือว่า100 ถุง หรือว่าปลา100 ตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอาศัยฟุกๆแบบนั้น แล้วก็ อาศัยในแอปเนาะ แอปว่าไม่ได้ไม่ได้ยังไงก็วัน 300-400 ก็ช่วยกันไป ก็ยังพอได้อยู่
เพราะว่าที่พ่อค้าทำมา จากที่พ่อค้าทำปาท่องโก๋มาเนี่ยที่ศึกษาดูที่อยู่ในกลุ่มกันมาเนี่ย มันไม่มีนะครับไม่มีเจ้าไหนหรือว่าไม่มีส่วนมากเขาจะไม่แนะนำให้ใช้เครื่อง เนาะ ลองหาดูก็ได้นะครับที่ คนที่เขาใช้เครื่องนวดเนาะนวดแป้งนะ ว่าเขาใส่อะไรลงไปบ้างยังไงบ้างครับเขาได้ แจกสูตรไหม แต่ที่ พ่อค้าทำมาเนี่ย ไม่แนะนำเลยทุกคนก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะครับที่ใช้เครื่องเนาะ แต่ถ้าหากจะลอง <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับลองดูของทุกอย่างมันลองได้นะฮะลอง ยังไง <sighs> ก็คำถามที่ถามกันเข้ามาบ่อยเนาะเรื่องใช้เครื่องนวดนะครับ
พ่อค้าก็ได้มาตอบ
ก็ ปลาโล2 โลเนี่ยก็ตามหลักก็มันก็ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องก็ได้นะเนาะ
ใช่เปลืองไฟด้วยเนาะ
แค่นี้นะฮะ ก็ใช้ มือนวดขยำขยำไปก็ได้แล้วนะครับประมาณนั้น ก็คลิปนี้ก็ มาพูดแค่
เรื่องเครื่องนวดแป้งเนาะ
เรื่องเครื่องนวดแป้งนะครับเนาะ
เพราะว่า
สำหรับสูตรของพ่อค้าเนี่ย พ่อค้าก็บอกตรงนี้เลยนะครับเนาะว่าไม่แนะนำนะไม่แนะนำให้ใช้เครื่องนะครับ เพราะว่า
เห็นถามกันเข้ามาเยอะเนาะก็เลยเอาเป็นคลิป
เหตุผลก็คือมันจะติดนะฮะ มันจะติดโถนะครับโถที่โถนวดโถแป้งนะฮะเนาะ เวลาก้านที่เขาคนนะมันจะติดเลยนะฮะเนาะมัน ไม่ได้ใส่ยีสต์ใส่น้ำมันพืชนะฮะเนาะไอสูตรของพ่อค้านะครับก็ วันนี้ก็มีเรื่องมาฝากกันแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไง อยากรู้ตรงไหนก็เม้นมานะครับเนาะเดี๋ยวรอชมกันในคลิปหน้าอีกนะครับวันนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย